ตำนานเมืองปราสาทหิน ดินแดนอีสานใต้ ให้โลกได้จารึกไว้ เมืองแห่งกีฬา คุณพลซอกกราว ผนึกพลังยิ่งใหญ่ ปราสาทสายฟ้า สร้างชื่อ ลือไกล ในเอเชีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย โอเล่ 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 โอเล่
เฮ้ยช่วยกันเล่นนะเต็มที่ไปเลยหมดไม่เป็นไรเฮ้ยเต็มที่มาหนึ่งสองสาม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เล่นทั้งสองทีมครับ สู้กันได้อย่างสนุกเร้าใจนะครับและ ขออีกสักครู่เดียวนะครับ จะขอเรียนเชิญแฟนบอลทั้งสองทีมนะครับร่วมเป็นเกียรติให้กับทีมชนะเลิศและรองชนะเลิศ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับตำแหน่งรองชนะเลิศของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด มอบเงินรางวัลรองชนะเลิศฟุตบอลเยาวชนโค้กคัพครั้งที่สิบแปดให้กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นจำนวนเงิน ห้าแสน บาทครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
เป็นแมตช์ที่ เราไม่สามารถรักษาแชมป์โค้กคัพไว้เป็นสมัยที่สามได้ นะครับ ก็ เด็กยังต้องปรับอีกมากพอสมควรในเรื่องของสมาธิและวิธีการเล่น สำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณ แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนนะครับ ผู้เล่นคนที่สิบสองทุกคนที่มาเป็นกำลังใจและเป็นกำลังใจให้ นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เรา จะไปเอาคืนที่ เอส ซี จี Stadium ครับ ไปเจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนบอลนะคะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกท่านแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ญาติพี่น้องทุกท่านนะคะที่มาให้กำลังใจลูกเจี๊ยบในวันนี้นะคะ วันนี้เด็กๆทุกคนเชื่อว่าทำเต็มที่แล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้สำเร็จตามที่ได้ตั้งใจไว้นะคะสิ่งที่พวกเขาต้องการจากพวกเรา อยู่ก็คือกำลังใจนะคะก็อยากให้พวกเราทุกคน ที่อยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็อยู่ทางบ้านนะคะ ให้กำลังใจเด็กๆเหล่านี้ต่อไปนะคะก็เชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะต้องทำสำเร็จในรายการต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ
แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย Yeah.